ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยย่า
วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรจะสนุกแค่ไหน <laughs> ไปชมกันเลยครับผมกุ๊กกุ๊กเก๋อ
ผมมาครับแล้วครับอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผมเย้
อ่าฮ่า เขาบอกว่าแมตช์นี้อ่าให้เราเข้าไปในลิฟต์อ่าแล้วเราจะเจออ่าพวกผีสางนางไม้ <laughs> จะเป็นยังไงฮะการตัวรอดของอ้วนเริ่มขึ้นอีกแล้วไปกันเลยฮะจะเดิมจะเดิมไปแล้วพวกเรา <laughs> ในลิฟต์จะมีอะไรฮะเชฟมาแล้วอาเจง เลยเลยเลยแล้วพวกเราระวังนะ อาเจงอาเจง ฮะ มาแล้วแหละเราเจอเพื่อนกันแล้วโอเควัดแด้อ่าฮะหัวแดงฮะอ่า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 ตัวอะไรมาเลยอ้วนไม่กลัวหรอก นี่คืออะไรอ่ะ พี่หมีเหรอ พี่หมีพี่หมีนั่งเก้าอี้ระวังนะระวังนะระวังนะเดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาในลิฟต์ระวังระวัง โอเคมันไปแล้วแหละ เย่เย่เย่ มาแล้วเริ่มแล้วแหละศูนย์แล้วศูนย์
ชึบไอ้ไอ้เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ อ้าวทำไมฉันอยู่คนเดียวงี้ล่ะฮะ ช่วยฉันด้วยทำไงเนี่ยให้ให้ให้เอาแล้วไง เกิดอะไรขึ้นกับฉันฮะช่วยฉันด้วยฮ่าฮ่าหลอนแล้วแหละฮ่าอ่าฮะอ้าวทำไมฉันเข้าไม่ได้ล่ะโอเคอ่าฮะเมื่อกี้ผีจับฉันไปอ่ะฮะไม่มีใครมาช่วยฉันเลยฉันน้อยใจเหลือเกินแก เตรียมพวกเราฮะเตรียมแล้วแหละฮ่าฮ่าอ่าฮะมาแล้วแหละมาเลยฮ่าฮ่าอ่าฮะนี่คืออะไรฮะเก็บเหรียญก่อนแหละ นี่คืออะไรยังไงฮ่าฮ่า ฮ่าเก็บเหรียญก่อนแหละฮ่ามาแล้วแหละฮ่าเก็บเหรียญก่อนแหละฮ่าฮ่าเป็นถังขยะจังฮ่าฮ่าประตูนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรวะ มันไปแล้วมันหายไปแล้ว ไปฉันจะมาปราบมันเอง ฉันนี่แหละขบวนการปราบผีโป้งโป้งชึงรู้จักเปล่าฮ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่ามาแล้วแหละพวกเรา พวกเราคือขบวนการปราบผีโป้งโป้งชึงมาแน่มาแน่ฮ่าฮ่ามาเลยฮ่ามาเลยท่อเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวปั๊บท่อ ไม่รู้จักอ้วนซะแล้วฮ่าฮ่า โอเคมันไปแล้วล่ะฮ่า ฮ่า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  มาแล้วเตรียมลิฟต์จะเปิดอีกแล้วฮ่าเปิดไปเลยฮ่าฉันนี่แหละไอ้นี่มันไอ้ร้อนนี่นะ ไอ้ร้อนฮะใช่ร้อนเปล่าไอ้ร้อนไอ้ล้านดิฮะไม่ใช่ไอ้ร้อนไอ้ล้านไอ้หัวล้านไอ้หัวล้าน มาเลยหัวล้าน กลัวที่ไหนล่ะไอ้หัวล้าน ไอ้หัวล้านหน้าขาวปากแดง เฮ้ยมันมาแล้วมันคืออะไรอ๋อมันถือเลื่อยมาด้วยไอ้ไอ้ถอยดิถอยอ๋อ อ๋อ ไม่ถอยเลยถอ อ่าอ้วนโดนทำลายช่วยด้วยแฮ่ ไปกันต่อไปกันต่อกูไม่กลัวหรอกแค่นี้มันจิ๊บใจฮ่า อ่าฮ่า เตรียมฮ่าพวกเราเตรียมนะครับผมอ่าเตรียมเตรียมฮ่าจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อมาแล้วอ๋อ
ดึมดึมอ๋อแสงสว่าง
อ่าฮ่ามาแล้วแหละฮ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่าเฮ้ยนี่คือใครฮ่านี่มันไอ้แก่นี่นะฮ่าไอ้แก่หลับฮ่าไอ้แก่ฮ่าไอ้แก่ ไอ้แก่ตานไอ้แก่ฮ่าไอ้แก่ดูไอ้แก่แล้วฮ่าฮ่าอ่าฮ่ามันคืออะไรฮ่าฮ่าหวัดเจ ฮ่า ไอ้แก่
อ๋อ อ๋ออย่าไปทำอะไรเลย
ไอ้แก่หัวฉันแล้วอะ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับอ๋องงไปหมดละ แล้ววนกลับมาแล้วให้ไปจัดการมันให้แกมันกินหัวฉันโอ้โหไล่ตีฉันเฉยเลย
ไปเร็วไปดูแล้ว
อ่าว่าไงแกไอ้แกอ๋อ อ๋ออะไรเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยไอ้แกฆ่าฉันอีกแล้วอ๋อไอ้แกฆ่าเด็กอ๋อบาปกรรม มาเลยไอ้แก อ๋อมันจบแล้วมันจบแล้วอ้วนพอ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 เฮ้ยฉันจะกินกล้วยถ่ายหน่อยหิวกล้วยแฮ่ถ่ายอ้าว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 ลื่นเฉยอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฉันจะกินกล้วยเฉยๆอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นช่วยด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าโอเคหายแล้วแหละ ไปเลยพวกเราฮะขอให้ทำอะไรแล้วฮะ ไปกันแล้วพวกเราอาจังอาจังอาจัง
เมืองแห่งแสงสว่าง
มาเนี่ยฮ่า ฮ่าเมืองแห่งแสงสว่างฮ่าเพราะมันมืดหมดเลยไงตรงนี้มันเลยสว่างฮ่า
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วแหละโอ้ผีมีผีด้วยโอ้โหโอ้ไม่เคยรอดเลยโอ้โหไม่ระวังเลยเนี่ย เตรียมพวกเราเริ่มแล้วแหละไปกันแล้วอาจารย์อาจารย์ไฟฉายพร้อมแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหิวแล้วแหละเก็บเหรียญก่อนฮะฮะนี่แหละตัวอะไรอ่ะมันหายไปแล้วฮะมันหายไปแล้ววันเจฮะมาดินั่นไงอ่าอ่าฮ่า อ่าฮ่าอ่าฮ่านี่คืออะไรฮ่าฮ่า อ่าฮ่า อ่าฮ่า ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ กลัวที่ไหน เอ๊ะ กลัวที่ไหนเราไม่ได้ให้ฮัลโหล ฮัลโหลหวัดดีฮ่าหวัดดีหวัดดีไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาวมาฮะอ่อนว่าท่อ เตรียมตัวครับผมพวกเรามาเปิดเลยเฮ้ยเปิดดิถ้าขอช้าจังเลยวัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ย มาแล้วนะวัยรุ่นมา วัยรุ่น วัยรุ่นสองพันยี่สิบเอ็ดแฮ รู้จักว่า ข้านี่แหละอดจีวัยรุ่นสองพันยี่สิบเอ็ดอ้าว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 ตัวอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะถอยดิ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ่ากองก้อยอ่ะ อ๋อ บอกแล้วประจำถอย อ๋อน่าสงสารเลยอ้วนจังเลยอ่ะอ้วนมันเป็นที่รองรับของผีสางนางไม้ ไม่เป็นไรหรอกอ้วนเป็นพระเอก ไปกันต่อดีกว่า เราใจจัง เตรียมบุกแล้วเร็ว ปาดให้ให้เตรียมฮะมาแล้วล่ะ มาแล้วล่ะอาจัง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  อาจังฮ่าฮ่าฮ่าอาจังเก็บเหรียญก่อนละกันเก็บเหรียญก่อนละกันฮ่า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 อ่าฮะนี่ห้องน้ำเหรอฮะสำรวจหน่อยสิ ห้องน้ำอ่าฮะอ่าฮะห้องน้ำหญิงเหรอฮะไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะฮ่าหวัดดีฮ่าอ่าฮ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 ่าหวัดดีฮะตัวอะไรเนี่ยไอ้ไอ้พวกเราดูดิตัวอะไรอ่าฮะตัวอะไรก็ไม่รู้ กลางไปเริ่มเลยฮะมาไล่ตีเด็กฮะมาไล่ตีเด็กตายเลยแหละโอ้โหยังงอดเฮ้ยฉันไม่เกี่ยวดิเฮ้ยฉันคนพากเฮ้ยเฮ้ยอ่า ทุกงานขอให้บอกค่ะทุกงานฮะทุกงานเลย เตรียมพวกเราฮะพร้อมแล้วล่ะ แล้วสองหนึ่งศูนย์ปาด มาแล้วจากจากจาก นี่คือนี่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนจ้าฮะมันเหมือนโรงงานอะไรสักอย่างนะฮะเปิดมาเลยเปิดมาฮะอ้วนเองแหละจะไปแล้วแหละเดี๋ยวอ้วนพิสูจน์ให้ฮ่ามาแล้วแหละฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยฮ่า แค่นี้อ๋อคิดว่ามีอะไร ปะท่อโรงงานล้างว่ากันเถอะฮะ ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมาเด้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 เฮ้ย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 อ๋อเฮ้ยเด็กเปรตเฮ้ยเด็กเปรตมันฆ่าเราเฮ้ยเฮ้ยเด็กเปรตเฮ้ยเฮ้ยคนอื่นไม่ต้องเยอะแยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเด้มาเด้ฮะมาเด้มาเด้เฮ้ยมันยังอยู่ในลิฟต์ฮะมันไปแล้วฮ่า เขาเรียกว่าเด็กเปรต เตรียมพวกเราเตรียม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  ฮ่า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 ไฟฉายมา original สุดละถือไฟฉายไอ้มาเด้มาเด้หัวกะโหลกอ๋อ อ๋อ อ๋อท้ามันเนี่ยอ๋ออ๋อไอหัวกะโหลกคนขี้ปากใส่เราอะอ๋อมันไม่แปรงฟันมาล้านปีอ๋อ มันออกไม่ได้มีอะไรเลยอ๋อเหม็นปาก แค่นั้นเองอ๋อพลังขี้ปากล้านปีเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมโถ่เอ้ย พวกเราเตรียมแล้ว ปาท่า เปิดสักทีไฟฉาย original มาแล้วมาเลยผีเต้นแรปอาจักอาจักจักจักอาจังจังจังอาจังจังจังอาจัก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 จัมโบจัมบาจัมบาจัมบาแค่นี้อ๋อเขาให้เรามาดูผีเต้นแรปอ๋อ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยทอ ทอไอ้ ให้เราดูผีเต้นแรปอ่า อ่าผีไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก ผีมันก็ติงตองเหมือนกันแหละ เตรียมมาบอกพวกเราแล้วฮะเตรียมพร้อมกันให้ดีที่พูดว่าเตรียมเนี่ยฮะให้ระวังไว้ก่อนฮะเราตั้งหลักก่อนฮะไฟฉายมาแล้วล่ะอ๋อมีงานปาร์ตี้เหรอนี่คือตัวอะไรอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะถาดำถาดำดำ ถาดำดำไม่เห็นมีอะไรเลยท่อไอ้มันขยับได้หรืออะไร
ใครโยนกล้วยไปวะ ใครโยนกล้วยมันมาแล้วโอ้โห
จบละ อะไรครับเนี่ยไม่ทันได้ทำอะไรเลยทุกงานอ๋ออ้วนนี่เป็นที่ระบายแหละของผีหายเออพวกเรา ไปกลัวมันหรอกพวกนี้มันกระจอก เตรียมพวกเราแล้วฮ่าเตรียมเตรียมตัวให้ดีฮ่าถือไฟฉายเลยเฮ้ยโหนี่คือทำไมมันแดงหมดเลยเนี่ยแดงเถือกเอ้า อ้าวอ้าวเอาอ้วนหวัดดีอ้วนเองแหละจะใครล่ะอ้วนเองแหละมาแล้วแหละมาแล้วแหละฮ่า ฮ่าฮ่าอ้วนเองแหละหวัดดีฮ่าฮ่าฮ่าเบคอนหวัดดีน้องฮ่าหวัดดีรอละไปไหนมาดิ ฮ่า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 ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละมาฮ่าน้องผมเหลืองมาดิฮ่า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 เบคอนอีกรอบนึงแล้วกันนะฮ่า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 จะหนีไปไหนฮ่า ฮ่าฮ่าไอ้ร้อนไอ้ร้อนไอ้ร้อน
ไอ้ร้อน
ไอ้ร้อนจะไปไหน จะไปไหนฮ่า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 ดูเท่ด้วยพวกเราเตรียมอ๋อฉันแปลงร่างตลอดเลยทีนี้อ๋อเท่จริงเลยอ่าหวัดดีจ้า อ่าฮ่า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 ไอ้ไอ้ตัวอะไรเดี๋ยวมันยิงมาแน่เลย ส่องก่อนหลบก่อนหลบก่อนส่องก่อน
จักกู นั่นไง
หลบทันฉันลูกแก้วกันแล้วล่ะหลบ หลบมาเลยมาเลยมาเลยหวัดดีหลบ มาเลยหลบฮ่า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 หวัดดีหลบ อาแช่อาแช่หลบ เย้อาเจงอาเจงอาเจงไอ้เอาพวกเรามาเลยไปแล้วล่ะมาเด้ออ่าฮะสุดสนุกฮะวันนี้ไอ้ตัวอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ไปเลยเพื่อนรับแทนรับแทนฉันบ้าง อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวมันคือโจ๊กเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
โจ๊กเกอร์ผีสิง กุ๊ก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 หรือเปล่า
ไหนแล้วพวกเราอ่าเราจะพาไปดูกันวันนี้ฮ่าฮ่าหิววะล่ะหิววะล่ะมาเด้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 ฮ่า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 ไปแล้วแหละ
เฮ้ยมันขึ้นมาเฉย
ฮ่าฮ่าขึ้นมาได้ไงเนี่ย ขึ้นมาได้ยังไง ไปแล้วแหละฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบัดดีบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วแหละมาแล้วแหละอาจจะจัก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 ไอ้เป็นไงล่ะขี่หัวมันได้ด้วยเหรอ จัดเลยเดี๋ยวจัดให้ ไปแล้วเหรออ๋อกำลังจะขี่หัวมันเลย ใครนี่ก็โปรยกล้วยจังเลยเนี่ย หัวแตกไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยหมอไม่รับเย็บแล้ว
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่สนขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับกุ๊กกุ๊กกุ๊ก